ตอนนี้นะครับ ให้เขาไปตั้งนานแล้วเขาก็ไม่ยอมไปนะครับ สลัดออกมือก็ไม่ยอมออกและไม่ยอมบินหนีนะครับมันก็เป็นความสงสัย และเป็นความรู้เพิ่มเติมที่ต้องเสาะสืบหานะครับโดยสัตว์ชนิดนี้จะ ด้านในลำตัวนะครับจะเป็นที่ว่างๆแทบจะ โปร่งใสนะครับก็เลยสอบถามไปที่ลุงวิทย์นะครับ
เหนื่อย
ตอนนี้เพิ่งจะลองท้องนะครับถามว่าสัตว์ชนิดนี้ เขาแทบจะไม่มีอวัยวะเครื่องในแล้วเขากินอะไรเป็นอาหารนะครับ จากผู้รู้ตามพื้นที่ท้องถิ่นแถวนี้นะครับก็บอกว่า สัตว์ชนิดนี้เขาจะกินน้ำค้าง
น้ำค้าง
และน้ำฝน
ฝน
นะครับอันนี้เป็นความรู้ใหม่ ซึ่งเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ที่สัตว์ชนิดนี้เป็นตัวแบบนี้โดยปกติแล้วถ้าเห็นตาม ในป่านะครับมีต้นไม้ใหญ่เช่นต้น ยางนานะครับ ถามน้องชายนะครับเขาบอกว่าสัตว์ชนิดนี้อยู่จะอยู่ตามต้นยางนาอยู่ตรงป่าต้นไม้นะครับแต่ว่าเวลาเขากระพือปีกและส่งเสียงดังตอน
เย็น
ตอนเย็นๆและตอน
ตอน
หกโมงเย็น
ใกล้รุ่งสางนะครับเขาจะส่งเสียงดังกระพือปีก นะครับ ก็เลย ตอนแรก ฟังเสียงก็นึกว่าจักจั่นเขาบอกว่าเสียงแบบนี้ไม่ใช่จักจั่นนะครับเขาเรียกว่าแมงโง่ง ซึ่ง ชื่อจริงๆตามหลักวิทยาศาสตร์เขาชื่ออะไรยังไม่ทราบเพิ่งจะเห็นตัวจริงของเขาวันนี้นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ ตัวค่อนข้างใหญ่มากกว่าจักจั่นเยอะมากนะครับ ในในลำตัวเขาจะ
ห้าเซนติเมตรก็เลย
จะใสนะครับ
รวมปีแล้วประมาณห้าสิบ
อ่า ถ้าโดยรวมปีกแล้วนะครับจะน่าจะประมาณห้า ห้าเซนติเมตรได้นะครับใหญ่พอสมควร นะครับใหญ่กว่าจักจั่นเยอะแต่ว่าเป็นสัตว์น่าจะสปีชีส์เดียวกันนะครับ ตอนนี้ให้เขาไปตั้งนานแล้วเขาไม่ยอมไปนะครับ ทำยังไงก็ไม่ยอมไปก็แน่นอยู่แบบนี้แต่โดยธรรมชาตินะครับลุงวิทย์นะครับซึ่งอยู่ที่นี่มา กว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีเขาบอกว่า ลุงเขาบอกว่าสัตว์ชนิดนี้ถ้าไปโดนที่ปีกเขาเขาจะกระพือปีกแล้วส่งเสียงร้องนะครับแต่ตอนนี้ ทำยังไงก็ไม่ร้องแล้วไม่ไม่กระพือแล้วนะครับหรือว่าอยากจะไปอยู่กรุงเทพด้วยกันยังไม่แน่
คุณ มันคุ้นแล้ว
ยังไม่แน่ใจนะครับ
มันคุ้นแล้ว
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นสัตว์ป่าตามธรรมชาติ ซึ่งเราไม่ค่อยพบเห็นได้นักมาเกาะ
ไม่ถ้าไม่ตกใจเขาจะไม่ร้อง
ที่ อ่า
ที่มี
อืม
ที่มีอยู่ไกลๆเลย
ถ้าไม่ตกใจถ้าทำให้เขาตกใจเขาจะร้อง
อ่าทำยังไงให้ตกใจ
อืม อืม
ไม่ต้องใหญ่ให้ร้อนกัน
อ่า
ไม่ตกแล้วมันมันชินไปแล้ว
อ่า กระดิกกระดิกยังไงก็ไม่ตกใจแล้วครับเนี่ย
มันชินไปแล้ว
เนี่ยนะครับจะเคาะจะอะไรจะกระทุ้งอะไรก็ไม่ไม่ร้องแล้วครับแล้วก็ให้บินไปตั้งนานแล้วก็ไม่ยังไม่ยอมบินไป นะครับ อ่านี่คือการสัมผัสธรรมชาติตอนนี้ฝน กำลังโปรยปลายปลอยปลอยตอนสี่ทุ่ม ครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับ ในพื้นที่บริเวณนี้ถามลุงวิทย์นะครับ ก็ยังมีอีเห็น ภาษาอีสานเรียกว่าอีเห็น ยังมี หมาป่านะครับ
หมาจิ้งจอก
เพราะพื้นที่
หมา
แถวนี้นะครับยังเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกับเขตเขาใหญ่นะครับ
กระจง
มีกระจงนะครับ
จง
มีสัตว์
หมานี่หมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอกนะครับ
กระต่าย
อ่าแล้วลุงวิทย์บอกว่าตอนนี้ฝนกำลังปล่อยๆ ถ้าอยากกินสัตว์ป่า ก็ ชักชวนกับน้องชายนะครับ นี่คือน้องชายแท้ๆอ่ากำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ
กำลังชาร์จแบตอยู่
บางทีอาจ จะ ออกไป
ออกล่าหน่อย
ล่าสักหน่อยตามตามภาษาคนป่า
กำลังกำลัง กำลังจะ
อ่ากำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ แต่ว่าสัตว์บางชนิดนะครับ ทั้งที่เท่าที่นั่งฟังในการสนทนาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลุงวิทย์ก็เล่าให้ฟังว่ากะสัตว์บางชนิดนะครับ ถ้าจะออกไปไล่ล่าเขาตอนกลางคืนเนี่ยห้ามมี การ อ่า
ดื่มสุรา
ดื่มสุราแอลกอฮอล์เพราะว่าสัตว์พวกนี้มันจะดูแรงลมนะครับ ถ้ากลิ่นไอมนุษย์นะครับ อ่าเราไม่รู้หรอกว่าแรงลม ลมมันจะจากทิศไหน แต่สัตว์พวกนี้มันจะรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นการจะล่าสัตว์ป่าพวกนี้นะครับ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญความชำนาญพิเศษ พอสมควรในการรู้นะครับว่าสัตว์พวกนี้เขาใช้ชีวิตอยู่แบบไหนยังไงต้องใช้ความเชี่ยวชาญชำนาญในพื้นที่จริงๆ เพราะฉะนั้น จะไม่มีทางพิชิตเขาได้มา เพื่อจะทำเป็นอาหารมื้อพิเศษเลยสักมื้อนะครับ แต่ ก็เป็นความรู้ใหม่อีกแบบหนึ่งนะครับ ลุงวิทย์บอกว่าสัตว์บางชนิดถ้าเราไม่กำจัดเขาเลย พวกนี้จะสูญพันธุ์ ผมก็เลย งงๆ แล้วก็แย้งๆ อยู่ในความ รู้ที่เราเคยมีมานะครับ เพราะบางทีเอ้าเราล่าเขาหมด อ้าวถ้าเขาจะสูญพันธุ์ไหม แต่ลุงลุงวิทย์บอกว่ามันเป็นการรักษาสมดุลธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์บางชนิดถ้าไม่มีการไล่ล่าเลยสมดุลสมดุลธรรมชาติไล่ไม่เกิด นะครับ มันก็จะสูญพันธุ์ไปในที่สุด เช่น กิ้งก่านะครับ กิ้งก่าตัวสีน้ำเงิน อะไรพวกนี้ แล้วก็แย้นะครับ ไม่มีการไล่ล่า เพราะทุกวันนี้เป็นสัตว์สงวน วันหนึ่งก็จะสูญพันธุ์ไปโดยปริยาย
คุณพัน
อันนี้วิชาการตรงนี้ผิดหรือถูกผมไม่การันตี เพราะผมไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับ แค่อยากบอกให้รู้ว่า ตัวนี้ณตอนนี้มันยังไม่ไป และให้มันไปมันก็ยังไม่ไป และ ไม่ส่งเสียงร้องใดๆทั้งสิ้น อยู่นิ่งสนิทนะครับ คงจะต้องพากลับกรุงเทพหรือยังไง ว่ากันอีกทีตอนพรุ่งนี้เช้า สวัสดีครับ